ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มทองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีแผนที่ที่แบบบอกตำแหน่งเรานะครับ โอเค ก็ให้เรานะครับหาทางทิศใต้ไปนะครับ นี่ครับ โอเค ทิศใต้ ทางนี้เป็นทิศใต้นะ แล้วก็ผมก็จะขุดหลุมไว้เฉยๆนะครับ เป็นการ mark ไว้ว่าทางนี้ทิศใต้นะ เพราะว่า pigman นะครับ มันจะเกิดทางทิศใต้นะครับ โอเค แล้วก็จะวางกล่อง 2 กล่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อ hopper ด้านหลังกล่องนะครับ ออกมา 2 อันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับวางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม โอเค แล้วก็วางบล็อกรอบๆสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ด้านละ 1 บล็อกครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เราจะทำเป็น Trident Killer นั่นเอง โอเค แล้วก็วาง piston หันหน้ามาทาง hopper นี้นะครับ ก็วางนะครับ แต่ละด้านแต่ละด้านวางทุกด้านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ วางบล็อกเติมให้แบบรอบๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เติมให้หมดเลยนะครับ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราวาง redstone ทุกมุมเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวาง observer นะครับ ให้มันหันหน้าใส่ redstone นะครับ โอเค วางทุกด้านเลยนะครับ จำไว้ว่า observer จะไม่ตรงกันกับ piston นะครับ ก็ง่ายๆเลย แล้วก็วางบล็อกเติมให้มันแบบเรียบร้อยด้วยนะครับ มันจะได้แบบ piston จะได้ทำงานได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลงมานะครับ ก็ทุบบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวาง lever อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่วางตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาวาง slab ตรงนี้นะครับ เพื่อกันไม่ให้ตัวเด็กมันออกมาได้ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วเราก็วางบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทั้งสองบล็อกเลยนะครับ แล้วก็มาวางด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไป 7 บล็อกครับ 1 2 3 4 5 6 7 โอเคครับ แล้วก็มาด้านนี้ครับ นับเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ โอเค แล้วก็ต่อออกมาให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกที่ 8 ด้านนี้ด้วยนะครับ ต่อออกมาแล้วก็ทำมันขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็เราก็ต่อขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็มาด้านหลังนะครับ เราจะมาวาง obsidian กันนั่นเอง โอเค เราก็วางต่อมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ต่อมาจนสุดตรงนี้เลยนะครับ วางต่อมาจนสุดตรงนี้ โอเค ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค มันก็จะได้ประมาณ 20 นะครับ ความยาวประมาณ 20 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ นับขึ้นไป 19 บล็อกนะครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 นะครับ จนถึง 19 เลยนะครับ โอเค มันก็จะได้เป็นแบบขนาดประตูนะครับ กว้าง 20 สูง 20 นะครับ โอเค ใครจะทำให้มันสูง 23 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ว่าผมอยากได้แบบให้มันเท่ากันนะครับ ก็คือ 20 คูณ 20 ก็ต่อให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย โอเค นี่ก็จะได้ขนาด 20 คูณ 20 นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางน้ำตรงนี้นะครับ ก็วางไปเลยนะครับ ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ ถ้าเราวางน้ำตรงนี้แล้ว น้ำก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้พอดีนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะมาสิ้นสุดพอดีเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวางวงจรเปิดปิดประตูรัวๆกันนั่นเอง ทำให้พิกแมนมันเกิดได้นะครับ แล้วเราก็เอา dispenser มาวางไว้ตรงมุมด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค ต้องเป็น dispenser นะ แล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไปนะครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็วาง observer ต่อออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำให้มันหันหน้าเข้ากันแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ มันจะหันทั้งสองอันนะครับ จะหันหน้าเข้ากัน แล้วน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดปิดรัวๆนะครับ แบบนี้เลย โอเคสำหรับใครที่งงนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ โอเค เราวางด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ นี่ครับ มันจะหันหน้าใส่กันแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะติดกันนะครับ โอเค ถ้าทำถูกต้องนะครับ น้ำมันจะเปิดปิดรัวๆนะครับ แล้วก็วางบล็อกขึ้นมาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วางยาวออกมานะครับ นับออกมาวางต่อออกมาอีก 3 บล็อกนะครับ นี่เลยแบบนี้เลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็วางแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาด้านหลังด้วยนะครับ วางแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ trapdoor มาวางไว้เรียงแบบนี้นะครับ 5 อันเลยนะครับ โอเค ถ้าทำถูกต้องนะครับ มันจะมี 5 trapdoor เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางบล็อกบน trapdoor แบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำวงจรนะครับ ที่แบบเราสามารถเปิดปิดประตูควบคุมประตูได้นะครับ ว่าเราจะให้มันเปิดใช้งานหรือว่าปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อลงมาแบบนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็ขุดเว้นบล็อกด้วยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เอา redstone torch มาวางแบบนี้นะครับ นี่เลย โอเค แล้วก็เอาคันโยกแล้วก็โยกลงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราปิดใช้งานนะครับ redstone torch อันด้านบนสุดนะครับ จะติดอยู่นะครับ ถ้าอันด้านบนติดอยู่นะครับ มันก็จะปิดใช้งานนะครับ โอเค แล้วก็จะได้ประมาณนี้ โอเค แล้วเรานะครับก็เอา trident มาปาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ กดโยกขึ้นนะครับ โอเค โยกขึ้น นี่มันก็จะแบบสับสับไปรัวๆแบบนี้นั่นเลยนะครับ นี่ครับ trident ก็จะอยู่ด้านในนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาลาวามาวางไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปิดเครื่องอยู่นะครับ มันเลยประตูไม่ติดนะครับ แล้วก็มาโยกขึ้นตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เมื่อ pigman ตกลงไปนะครับ ก็จะโดนเครื่อง Trident Killer ที่เราสร้างไว้ฆ่านะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ให้ถือดาบ looting ไว้นะครับ นี่ครับ ถือดาบ looting ไว้ เราจะได้ไอเทมเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นบั๊กที่เรียกว่าบั๊ก Trident Killer นะครับ ก็คือแบบ ถ้าสมมุติว่ามอน monster ตายเพราะเรานะครับ แล้วเราถือดาบ looting อยู่ มันก็จะ drop ของตามดาบ looting เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้ของ เราก็จะสามารถ AFK ได้โดยที่ไม่ต้องมาตีมันนะครับ เราก็ถือดาบ looting ไว้นะครับ นี่มันก็จะได้ของนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าของมันแบบพวกดาบอะไรแบบนี้เยอะเกินนะครับ ผมก็แนะนำให้สร้างเครื่องคัดแยกนะครับ ถ้าใครสร้างไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้านะครับ ว่าเครื่องคัดแยกนั้นทำยังไงนะครับ โอเค นี่ครับ ของก็จะ drop เยอะตาม looting enchant looting นะครับ ให้เราถือดาบ looting ไว้นะ ใครถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ใครที่เป็นคนปานะครับ ต้องเป็นคนถือดาบ looting ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราปานะครับ แล้วเราถือดาบ looting มันไม่ได้นะครับ เราต้องเป็นคนปาเอง ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปผมจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ